สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับวันนี้ก็พบกับคุณครูศุภกิจ รั้งแท้นะครับในวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 เรื่องการปฏิบัติตนเมื่อมีอาการเจ็บป่วยนะครับ วันนี้นักเรียนก็ จะได้ศึกษานะครับในเรื่องของอาการลักษณะของการเจ็บป่วยนะครับที่จะเกิดขึ้นกับนักเรียนนะครับ เป็นไงบ้างครับกับการเรียน ออนไลน์นะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับรักษาสุขภาพในเรื่องของการใส่แมสล้างมืออยู่ห่างนะครับ อาการเจ็บป่วยนะครับอาการเจ็บป่วยหมายถึง ไม่สบายเพราะโรคหรือความไข้หรือเหตุอื่นๆที่ทำให้รู้สึกเช่นนั้นนะครับ เจ็บไข้ได้ป่วย นะครับ วันนี้นะครับเรามาเรียนรู้ในเรื่องของลักษณะอาการเจ็บป่วยนะครับโดยนักเรียนสามารถเปิดหนังสือสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ ในหน้า 47 นะครับเรียนตามครูเอกไปได้เลยนะครับอาการนะครับตัวร้อนหรือมีไข้นะครับอาการก็จะเป็น ผิวหนังมีความร้อนสูงกว่าปกติโดยเฉพาะในช่องปากใต้รักแร้ข้อพับต่างๆและก็หน้าผากนะครับ นี่คือคนที่มีอาการตัวร้อนเนาะ ต่อมานะครับ ในเรื่องของอาการปวดหัวเวียนศีรษะนะครับอาการก็จะเป็นลักษณะของการปวดบริเวณหัวรู้สึกเหมือนกับว่ารอบๆตัวมันหมุน นะครับนักเรียนคนไหนเคยเป็นบ้างเอ่ย อาการต่อไปนะครับในเรื่องของมีน้ำมูกนะครับเห็นภาพไหม นะครับอาการก็คือมีน้ำมูกใสๆไหลออกมาจากทางจมูกนะครับบางครั้งก็ทำให้รู้สึกคัดจมูกหายใจไม่ออกนะครับ น่ากลัวไหม ป.1 บางคนยังมีอยู่เลยนะครับ ก็ต่อไปนะครับอาการท้องเสียนะครับ การท้องเสียจะนับตั้งแต่มากกว่า3ครั้งต่อวันนะครับอาจจะมีอาการปวดท้องร่วมอยู่ด้วยนะครับ ต่อไปลักษณะของการปวดท้องนะครับมี2อาการก็คือ1แน่นท้องท้องอืดท้องเฟ้อมีลมในท้องนะครับหรือ2ปวดท้อง ส่วนบนตรงใต้ลิ้นปี่หรือใต้ชายโครงด้านซ้ายนะครับ ต่อไปครับ ฟกช้ำนะครับ อาการฟกช้ำก็คือบริเวณผิว หนังโดยรอบนะครับที่มีความคันรอยช้ำเนี่ยจะมีสีผิวที่คล้ำกว่าบริเวณอื่นอาจเป็นสีแดงสีแดงอมม่วงหรือสีม่วงหรือสีน้ำเงินนะครับ พออาการเหล่านั้นนะครับฟกช้ำและมันก็จะหายปกตินะครับเนื่องจากว่า ในเรื่องของ กล้ามเนื้อนะครับได้รับการช้ำนะครับ ต่อไปครับผื่นคันนะครับผื่นคันก็จะมีลักษณะก็คือเป็นเม็ดสีแดงเล็กๆขึ้นบริเวณผิวหนังและมีอาการคันนะครับ นักเรียนคนไหนเคยเป็นบ้างเอ่ย ทีนี้นะครับโรคที่พบบ่อยของนักเรียนนะครับก็จะมีด้วยกันอยู่หลายโรคนะครับ ก็ที่เห็นบ่อยก็คือไข้หวัดนะครับอาการก็จะมีตัวร้อนมีไข้มีน้ำมูกไหลปวดหัวเวียนหัวนะครับไข้หวัดใหญ่ตัวร้อนมีไข้ปวดหัวปวดเมื่อยตามตัวนะครับ และตอนนี้ไข้หวัด อะไรนะโควิดนะครับก็จะเหมือนกันนะครับมีตัวร้อนปวดหัว มีไข้นะครับแต่ที่สำคัญก็คือหายใจ ลำบากนะครับต่อไปท้องเสียถ่ายเหลวมากกว่า3ครั้งต่อวันนะครับมีอาการปวดท้อง ต่อไปกระเพาะอาหารอักเสบนะครับปวดท้องบริเวณใต้ อกนะครับชายซี่โครงด้านซ้ายในขณะที่อิ่มจัดหรือหิวจัด ต่อไปภูมิแพ้อากาศนะครับก็จะมี หลายภูมิแพ้มากเลยนะครับ มีผื่นขึ้นบริเวณผิวหนังคันแล้วก็มีน้ำมูกไหล นะครับหรือเกิดอาการบวมบริเวณใบหน้าแขนขานะครับภูมิแพ้นี่มีหลายลักษณะอาการนะครับบางคนคัน บางคน เป็นผื่น บางคนมีน้ำมูกนะครับบางคนหายใจไม่ออกบางคนบวมนะครับต่อไปครับอีสุกอีใสนะครับก็มีคล้ายๆกับไข้หวัดนะครับมีเม็ดสีแดงขึ้นบริเวณตามตัวจากนั้นจะกลายเป็นปุ่มใสๆแต่มันจะคันด้วยนะครับแล้วก็ระยะสุดท้ายก็ตุ่มนั่นแหละจะกลายเป็นสะเก็ดแผลนะครับ อันนี้คนไหนเคยเป็นแล้วบ้างเลย ทีนี้ใบงานนะครับใบงานชิ้นที่6นะครับในเรื่องของการปฏิบัติตนเมื่อมีอาการเจ็บป่วยนะครับคุณครูเอกก็จะให้นักเรียนสำรวจมาหนึ่งอาการ นะครับแล้วก็หาวิธีการในเรื่องของอาการเป็นอย่างไรที่เรียนเคยเป็นและมีวิธีการปฏิบัติตนอย่างไรเมื่อมีอาการนะครับโดยคุณครูเอกต้องการให้นักเรียนทุกคนเนี่ย ระบายสีสวยๆนะครับ1ใบงาน10คะแนน ดังนั้นเนื้อหา5คะแนน สวยงาม3คะแนนตรงต่อเวลาอีก2คะแนน นะครับดังนั้นฝากนักเรียนทุกคนนะครับดูศึกษาหาความรู้นะครับได้ตลอดเวลานะครับคุณครูเอกฝากนะครับนักเรียนทุกคนนะครับตั้งใจเรียนด้วยนะครับ การศึกษา ไม่ได้อยู่แค่ในกรอบสี่เหลี่ยมเล็กๆอยู่ในห้องเรียนนะครับดังนั้นฝากนักเรียนทุกคนนะครับงั้นก็เอาไว้แค่นี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ